สวัสดีครับพบกับรายการนักชิมผมก็คือเราวันนี้เราจะมาเล่น FF เถื่อนกันนะครับ จากอัปเดตมันอัปเดตแล้วนะเนี่ย เป็นเวอร์ชัน19แล้ว สัตว์สัตว์สัตว์เอ้ยได้ตัวหนึ่งเยดโด นี่ครับมาแล้วครับอันนี้อาจเพลงอาจจะเสียงดังกว่าไมค์ก็ขออภัยด้วยนะฮะ ผมยกสองเพจจุดเลยนะฮะ โอ้โห แม่นมากเลยครับเป็นหัว อ๋ออีช็อตเฮ้ย นี่ครับ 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 โอ้โห ผมกากนะครับไม่ได้เล่นนานแล้ว มาใคร ต่อหน้าต่อตาครับระวังหลังนะมึงอ่ะไอ้เงยบอกแล้ว นะครับ โอเคก็ขอจบคลิปวันนี้แหละครับบ๊ายบายครับ